สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธี การโหลดเกมนินจาเต่ากันนะ เกมนี้ก็ไฟล์ไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็มันก็กดที่รูปแม่เหล็กนี้นะครับ รอสักครู่ครับ ไม่ใช่นะ กดครับ มันขึ้นอย่างนี้นะครับ ผมจะไม่ดาวน์โหลดนะครับเพราะผมดาวน์โหลดไปแล้ว แล้วก็กด พอดาวน์โหลดนะครับ เนี่ยสมมตินี่ผมกำลังโหลด Splinter Cell อยู่นะคลิกขวาครับ เลื่อนที่ allocation ก็ปรับเป็นสูงหรือ high นะครับ ผมปรับเป็นเหมือนเดิมนะ ไม่ต้องปรับตามผมนะ อ๋อแต่ว่าทำ มาเนี้ยหนึ่งรอบกันนั้นนะ กดเป็นสูงแค่หนึ่งรอบนะครับ โอเค เดี๋ยวนะครับแล้วเดี๋ยวผมเปิดไฟล์ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะตัดไปตอน หาไฟล์เจอก่อนนะ โอเคครับผมเจอไฟล์แล้วนะครับกดนี่อะไรวะ รันไปเลยครับ ภาษาครับ English นี่ครับ แต่ดีครับนี่ครับ ไม่ต้องกดตรงนี้ก็ได้นะ ถ้าของนี่ครับ นี่ครับ ก็กดที่เครื่องสอง next แล้ว install นะครับผมจะไม่ install ให้ดูนะเพราะผม install เสร็จแล้วนะครับ พอ install เสร็จแล้วก็จะได้ตา ตัวเกมเป็นอย่างนี้นะครับก็ จะได้ ไฟล์นี้ไปด้วย แต่ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ แล้วส่วนคนที่ยังไม่มีโปรแกรม ยูทอเร้น เดี๋ยวผมก็ใส่ไว้ใต้ล่าง description นะครับ โอเคครับคลิปนี้ต้องขอลาแต่เพียงแค่นี้ครับวิธีโหลดเกมนินจาเต่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ